ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมมาอยู่ในแพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของ TikTok นะครับสำหรับคนที่เป็น live stream มือใหม่นะครับต้องการที่เพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ วิธีการเข้าก็ง่ายๆเลยนะก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลย ผมได้การวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พอเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นเว็บไซต์ kmm-t.com เลย ก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองสำหรับคนที่ต้องการที่ search หา ก็สามารถ search ไปว่า kmm-t ได้เลย พอเข้ามาในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วตรงนี้เขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ คนที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้กดสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ก็เข้าที่สมัครสมาชิกและหมวดของมือตัวนี้เลย ตอนนี้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับ แล้วก็อีเมลชื่อจริงนามสกุลนะครับตอนนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง แต่แล้วอย่าลืมติ๊กไว้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะ แล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google นะครับ ก็กดสมัครใช้งานด้วยบัญชีอีเมล Google ด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะ ก็จะเป็นการสมัครใช้งานด้วยอีเมลนั่นเอง การสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อผู้ใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะส่วนคนที่จะสมัครใช้งานคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปนะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับกดลงชื่อเข้าใช้งานไปเลยนะฮะ ในการกดลงชื่อเข้าใช้ไม่แล้วนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการซื้อนั่นเองให้คลิกไปที่หน้าคำซื้อใหม่ก่อนนะ หน้านี้จะเป็นก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ TikTok Instagram นะ TikTok นะครับ YouTube แล้วก็ Telegram Twitter Excel ตรงนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลย ตรงนี้ผมใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองก็เริ่มที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับตอนก็มีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกใช้เลย ตอนนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะครับตอนนี้ผมเลือกไปที่เพิ่มคนดูสตรีมสดไลฟ์สด S1 ตรงนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นบริการตรงนี้จะมีหลายเวลาและหลายราคาให้กับเราได้เลือกใช้กันด้วย ตอนนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลย ขออภัยนะเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนบริการนะสักครู่นะครับผมขอเปลี่ยนเป็นเพิ่มคนดูสตรีมสดไลฟ์สด S2 ตรงนี้เลยนะครับขอเลือกบริการใหม่นะครับตอนนี้ ขอเลือกบริการอันแรกเลยนะครับผมก็เลือกไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผู้ชมสตรีมสด TikTok ตรงนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีคำอธิบายให้เราได้เห็นตรงนี้ก็อ่านให้เข้าใจเลยนะฮะ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปเอาลิงก์ของไลฟ์สดมาเลยนะครับก็ copy ลิงก์ไลฟ์สดมาเลยนะCopy ลิงก์ไลฟ์สดข้างบนมาเลยนะครับ จากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปนะครับ คนต้องการสัก100นะครับก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ทำการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าระบบนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ตรงนี้แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่ตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้ก็เข้าที่หน้าประวัติการซื้อตัวนี้เลยนะครับก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะ ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะครับส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะก็สามารถคลิกเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ ส่วนตอนนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับตัวนี้คุณผู้ชมจะรอสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองตัวนี้เขาจะเพิ่มให้กับเราตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้นั่นเอง ตอนนี้ระหว่างที่เว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนั่นเองหากคุณผู้ชมยอดเงินน้อยหรือยอดเงินไม่เพียงพอก็สามารถเข้ามาเติมเงินได้เลยก็จะมีหลายช่องทางให้กับเราได้ใช้เติมเงินกันเลยนะครับก็จะมีช่องทางสแกน QR Code นะครับแล้วก็ชิวเพย์นะครับแล้วก็โอนเงินแนบสลิปนะครับอังเปา wallet คริปโตนะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้เลยนะตามความสะดวกของคุณผู้ชมได้เลยว่าคุณผู้ชมสะดวกใช้วิธีไหนในการเติมเงินนะครับก็จะมีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะครับแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำที่แตกต่างกันก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนั่นเองหากคุณผู้ชมเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ให้เราได้เห็นเลยว่าเติมไปเท่าไหร่นั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทำไว้ทั้งหมดนะก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูการคืนเงินนั่นเองหากคุณผู้ชมต้องการยกเลิกออเดอร์ไปนะออเดอร์ที่ถูกยกเลิกไปแล้วเขาทำการคืนเงินให้กับเราเองจะคืนให้เราตรง ID นี้เลยหรือ ID ที่ใช้อยู่นั่นเองจะไม่คืนให้กับเราตรงธนาคารนะครับ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะ ก็สามารถดาวน์โหลดทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลยนะฮะ และหากคุณผู้ชมต้องการที่แนะนำเพื่อไปใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้าไปที่แนะนำเพิ่มตัวนี้เลยแล้วก็ไปลิงก์ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับให้เข้าใจได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นดูแล้วว่ายอดคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ ขออภัยนะครับ คลิปวิดีโอนั้นจบไปแล้วนะครับตอนนี้ผมขอเปลี่ยนไลฟ์สดสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนยอดคนดูไลฟ์สดนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ผมต้องการเปลี่ยนไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นไลฟ์สดอันนี้นะครับผม ก็ผมต้องการสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ยอดคนดูอยู่ที่10นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนครบเลยนะครับตัวนี้ก็จะกลับเข้ามาอีกทีตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเยอะแล้วนะกลับมาจากเมื่อกี้นะครับตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดก็เพิ่มขึ้นมาเป็น59นะจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้จนครบเลยนะตอนนี้นะเห็นไหมขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาตามเวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองจะ10นาทีหรือ15นาทีคุณผู้ชมจะรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะจะได้ไม่เสียหายยุ่งยากนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ